ล้างไว้ให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในโลกนี้แบบไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
หรือถูกเอาเปรียบหรือว่าทำไมชีวิตของเราถึงลำบากกว่าคนอื่นอันนี้ก็เลยทำให้เขาเหมือนทำอะไรแล้วมันเหมือนกดดัน
ที่พอโตพอโตมาแล้วเนี่ย
แบกรับโดยตัวเอง
ก็ก็พอเข้าใจได้ไหมฮะว่าจริงๆ
เขาเข้าใจค่ะคือจริงๆก็คิดว่าตัวเองเออเรา อะไรที่มันแบบเราเหมือนเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเราก็น่าจะสามารถที่ว่าเราน่าจะเดินต่อไปได้อีก
ครับ อืมแต่มันก็ไม่ไปไหน
อ่า มันไม่ไปไหนสักที
มันฝังลึก
มันฝังลึกจริงๆอาจารย์
ฝังลึกอยู่ในในภูเขาน้ำแข็ง
ครับ อ่า
ฝังลึกอยู่ใต้น้ำ
อืม ค่ะ
ครับ
จริงๆเราก็ว่าเราเข้าใจแต่ความเข้าใจคือความเข้าใจของวันนี้
อืม
แต่คนที่ไม่เข้าใจไม่ใช่คนคนนี้คือเด็กคนนั้นซึ่งเขายังคิดอย่างอย่างเดิมเด็กคนนั้นเมื่อยี่สิบ
ครับ อืม
สามสิบปีสี่สิบปีก่อนเขายังรู้สึกอยู่เหมือนเดิมว่าเขาถูกทอดทิ้งเขายังรู้สึกเหมือนเดิมว่าเขาไม่ได้รับความรักเท่าที่ควร
ครับ อืม อืม
ทำไมแม่ไปรักน้องมากกว่า
อืม
ทำไมคนอื่นได้รับการดูแลมากกว่าเขาพี่น้องของเขาแต่ในตัวเขาเองต้องดูแลทุกคน
ครับ อืม ครับ
อันนี้คือความเข้าใจของจิตที่มันผิดพลาด
ทั้งสามท่านนี่มาคุยกันก็ถ้าหากว่าไม่เจออาจารย์สถิตธรรมวันนี้เนี่ยสามารถจะเข้าใจไหมว่า ทำไมคนอื่นไม่ได้ดั่งใจเลยทำไมไม่ได้ตัวเองเป็นอย่างนี้เคยเคยคิดไหมว่าจะจัดการกับมันได้
ไม่เคยคิดว่าจะจัดการได้ค่ะ เพราะว่าแบบตอนนั้นเรื่องรุมเร้าเต็มไปหมด ทั้งเรื่องตัวเอง
อืม
ทั้งเรื่อง พ่อแม่เรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องงานของตัวเองสารพัดนะคะ
ครับ อืมแต่วันนี้เจออาจารย์สถิตธรรมแล้ว พอโคชชิ่งกับอาจารย์ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้มันมันมันคิดอย่างเข้าใจได้
ใจได้ค่ะ อืม มองจากเมื่อก่อนเห็นแต่ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ วันนี้แหละฮะ
ตอน ตอนนี้เห็นแต่ความเป็นไปได้
เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยถนัดที่จะคิดถึงเรื่องความทุกข์มากกว่าความสุขคิดทีไรลบทุกที
ครับ อ่า
<laughs> ไม่เคยคิดบวก
ครับไม่ได้ดีนะโอ้
เหมือนผมดูรายการเนี่ยเหมือนผมทำอะไรมาเนี่ยคนดูไอ้นี่เตรียมกันหรือเปล่าอะไรเนี่ยซึ่งต้องเรียนว่าไม่ได้เตรียมแล้วไม่ได้มีสคริปต์อะไรเลย
ไม่ได้เตรียม ครับ
สมมติผมจะพาน้องโบไปอยู่สักสิบขวบ อ่าอ่าไปสักสิบ
อืม อ่าได้เลยครับ
สิบขวบเพราะว่าเขาสิบขวบ
อืม
ความรู้สึกสิบขวบของเด็กคนนี้ให้น้องหนูพูดมาสิลูกตอนหนูสิบขวบหนูรู้สึกยังไงเชิญครับ
ชีวิตเป็นไงครับพี่โบครับ
เอาตัวตนของหนูที่เป็นเด็กที่ไร้เดียงสาหนูมีความสุข
ชีวิตฉันอาภัพ ทุกครั้งที่ฉันป่วย
หนูป่วยเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นหนูเป็นหวัดไม่สบายมาก แต่กลับ แต่แม่กลับบอกว่า หนูสำออย วันนั้นหนูต้องไปเรียน ทั้งวันเพราะหนูฟังแม่ หนูพูดกับใครไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้ มันทรมานที่จะพูดเพราะว่าเขาเป็นแม่ของเราหนูคิดแค่นี้
แล้วหนูโกรธแม่หรือหนูน้อยใจแม่คะ
น้อยใจแม่ค่ะว่าทำไมไม่ให้เราหยุดเหมือนกับพี่สาว
หนูคิดกลับกันไหมคะว่าแม่เนี่ยอาจจะปรารถนาดีกับหนูอยากให้หนูไปโรงเรียนแบบเรียนหนังสือเก่งแล้วก็อยากให้หนูได้มีโอกาสเรียนหนังสือ แต่หนูต้องคิด
ตอนนั้นไม่ได้คิดค่ะ
อืม
คิดแต่ว่า
อืม
ทำไมแม่ทำแบบนี้
อืมอืมอืม
หนูไม่เข้าใจ
อืม นี่คือความเข้าใจผิดของเด็กคนนั้นแต่เดี๋ยวผมจะเอาความทรงจำของแม่ของคนนี้มาใส่คนนี้
ครับ ครับ
ให้คนนี้ไปเป็นแม่เพื่อบอกคนนี้ว่าแม่รักแล้วเขาดูแลเขา
อืม
โอเคกลับไปเป็นแม่ดูแลน้องโบ โอเคคุณแม่บอกน้องโบว่าคุณแม่รักน้องโบแค่ไหนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่ให้น้องโบไปโรงเรียนเพราะอยากปรารถนาอะไรกับลูกเชิญคุณแม่พูด
โบ แม่รักโบนะ แม่ปรารถนาจะให้โบได้สิ่งที่ดีที่สุด โบต้องสามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วยความรู้ของโบเอง แม่ไม่อยากให้โบหยุดเรียน โบจะได้มีความรู้ โบจะได้เป็นคนเก่ง แต่วิธีการพูดของแม่ อาจจะไม่ไม่ไม่เพราะ โบเข้าใจแม่นะ
หนูเห็นตัวเองเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งลูกเห็นตัวเองเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งหนูเห็นตัวเองเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดและหนูเห็นว่าหนูประสบความสำเร็จในการเรียนนั่นคือการดลบันดาลของแม่และวันนี้หนูจะรู้สึกว่าแม่กำลังเข้ากอดหนูแล้วก็ลูบหัวหนูแม่ขอโทษหนูแล้วโอเคอ้าวแล้วหนูบอกแม่ว่าหนูรู้สึกไงลูก ให้อภัยแม่ยังคะ อีกนิดเดียว
หนูหนูจะเอาแต่ตัวเอง
อืม
หนูขอโทษแม่
แม่ยกโทษให้หนู
หนูแค่ต้องการความรักหนูแค่ต้องการให้คนดูแลหนูบ้าง
แม่รักหนู
แต่สิ่งที่หนูได้
คนหนึ่งใส่ความทรงจำของแม่แล้วก็เยียวยาอันนี้การต่อยอดหรือว่าการเชื่อมต่อกำลังได้รับการเยียวยา
ครับ อืม ครับ
แต่ในกระบวนการที่เราทำจริงๆเนี่ย
อืม
ต้องเรียนว่าเป็นความลับเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
หลายคนอาจจะต้องการพบกับผมส่วนตัวก็ติดต่อมาได้รวมทั้งผมมีบทเรียน
อืม
ยี่สิบเอ็ด วันแห่งการเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตพวกเราสามารถสมัครมาเรียนฟรีทางออนไลน์ได้นะครับ
ครับ อืม
search ชื่อว่าอาจารย์สถิตธรรมคำเดียวเท่านั้นก็พวกเราก็สามารถติดต่อผมได้ผมจะลองเชื่อมกลับมาทั้งสองคนกลับมาสู่ความรู้สึกปัจจุบันเป็นเด็กสาวเหมือนเดิมพวกหาออกมาอีกทีหนึ่งพวกกลับมา
คือ สิ่งที่เห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่เห็นเป็นครั้งแรกในรายการ The Coach เหมือนกันนะครับก็คือการเชื่อมระหว่างสองท่าน
ครับ
สามารถจะทำได้เหมือนกันนะอาจารย์
ทำได้ถ้าขึ้นความถี่ของคนสองคนใกล้เคียงกัน
ครับ
ใกล้เคียงกันคือคือจริงๆแล้วผมสามารถเอาทุกคลื่นมารวมกันได้มันเหมือนว่าเราเป็นวิศวกรทางจิตเราแค่เชื่อมเหมือนนั่งใกล้ๆคุณนีเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เพิ่งคุยกับคุณนีวันนี้ครั้งที่สองเอง
ครับ อืม อืม ครับ
เพิ่งเจอกันแต่ถ้าผมให้คุณนีไปเจอความสำเร็จ
อืม ครับ
ความร่ำรวยเงินผมจะให้คุณนีไปเห็นเงินของตัวเองเห็นทรัพย์สมบัติของตัวเอง
อืม
เขาจะเห็นภาพนั้นได้ชัดขึ้น ดีกว่าที่เขาคิดและเห็นเอง
ครับ
ภาพของทองคำที่มันไหลลงมาเงินที่ไหลลงมา
อืม
แล้วก็รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เห็นพวก นะฮะ ภาพของสิ่งที่ฝันให้เขาไปเห็นความฝันของเขาอีกครั้งหนึ่งพวกความฝัน
ครับ
เห็นหัวใจของตัวเองที่มีความสุข